กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋าก็น้องสาวโซ่ก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักนะคะ ที่แนะนำให้น้องกับน้องสาวโซ่เนาะต้มน้ำสมุนไพรดื่มนะคะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ ไว้เดี๋ยวน้องสาวโซ่ลองทำดูนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่รักน้องสาวโซ่ที่เอ็นดูน้องสาวโซ่แนะนำสิ่งดีๆให้กับน้องสาวโซ่นะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจน้องสาวโซ่มาตลอดนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันเนาะงวดก่อนนะคะคิดว่าจะมาตั้งแต่วันที่1แล้วนะคะลาวพัฒนาก็เลื่อนไปนึกว่าเป็นวันที่2ก็เลื่อนไปอีกเป็นวันที่3เป็นของวันศุกร์นะคะ แต่น้องสาวโซ่ก็ไม่ได้เปลี่ยนวันที่นะคะ เพราะว่าลงแนวทางไปแล้วก็ลงไปเลยนะคะ03นะหลุดเนาะ03นะคะ เราไม่หลุด3นะเราหลุด9นะคะหลุด9ก็มา7997นะคะ99ก็เข้านะคะเบิ้ลเบิ้ลเนาะ999นะคะ เป็นเลขที่ดีมากเลยนะคะ ตัวเลขเลข9นะคะเป็นเลขที่เขาเรียกว่าอะไรก้าวหน้านะคะเนาะพี่น้องจ๋าก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC ด้วยนะคะที่ได้ทั้งข้างบนและข้างล่างนะคะได้หมดเลยนะคะสำหรับแนวทางเนาะไม่เป็นไรนะคะพูดเยอะไม่ได้นะคะน้องสาวโซ่อยากพูดเยอะมากกว่านี้นะคะแต่ว่าบางทีพี่ยูไม่ดีไม่ใจดีกับน้องสาวโซ่นะคะเงินหลายพี่น้องโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปตัวเจาะนะคะ อันนี้สรุปเม็ดเดียวนะคะ พี่ๆแม่ๆนะคะสำหรับตัวเจาะนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะเสียดาย3ตัวไม่มานะ เจาะไม่เข้าดูสิ88พนะ889ถ้าแบบ9 3ตัวนี้โหยนะคะ03นะให้รูด3นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้อันนี้เจาะ3เนาะ 79นะคะเข้าตัวเน้นตัวชอบเลยนะคะ99นะคะก็มานะคะ99เบิ้ลว่าแล้วต้องมีเบิ้ลนะคะดีนะเบิ้ลไปให้3คู่นะไม่ให้ไม่เยอะนะคะก็เลยสบายนิดนึงเนาะพี่น้องจ๋าและตัวเจาะเราก็ไปแค่5คู่เหมือนเดิมนะคะถึงแม้ดูจะเยอะนะคะแต่ว่าตัวเจาะก็ไม่เยอะนะพี่น้องดูดีๆนะคะถ้าพี่น้องจะ เขาเรียกว่าอะไรสังเกตดูดีๆนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันนะสำหรับวันนี้มาทั้งบนทั้งล่างนะคะแต่ว่ารอบนี้นะคะ เผื่อใจนิดหนึ่งนะคะเนาะเพราะว่า วันไหนนะคะที่มาทั้งเทิงทั้งล่างนะคะ แล้วต่อไปก็ต้องแบบ พักก็ดีนะคะแต่ถ้าใครชอบก็ตามเบาๆนะพี่น้องจ๋า ตามเบาๆนะน้องสาวโซ่ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะพี่ๆแม่ๆจ๋าก็ต้องบอกไว้นิดนึงนะคะวันไหนที่แบบมาเทิงบนเทิงล่างก็ต้องคอยสังเกตอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี3มี6นะคะมี8มี9มี4แล้วก็มี0นะคะ สำหรับรอบนี้นะคะ น้องสาวโซ่ให้เด่นนะ3อีกแล้วนะ3เด่น9แล้วก็เด่น0นะคะเนี่ย3ตัวนี้นะคะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่แบบเด่นนะคะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่เด่นมากนะคะพี่น้องจ๋า ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่เด่นมากนะคะ แต่ว่าน้องสาวโซ่จะลูดไปที่ 3ละกันนะคะลูด3เนาะก็จะมี3003นะคะ31ไม่มีนะคะแต่ว่าให้31 33 32ก็ไม่มีถ้าใครชอบให้ลูดไปเลยนะ33 34 35 36นะคะ38เนาะ แล้วก็39นะคะ ตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบเนาะก็จะเป็น3663นะคะ3003 3443แล้วก็3993นะคะอีกคู่หนึ่งนะคะพี่ๆแม่ๆจ๋าอีกคู่หนึ่งก็จะเป็น 38นะคะ3883จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะเดี๋ยวน้องสาวโซ่จะพาไปดูตัวเจาะเนาะ จะออกกำลังกายนะคะสงสัยไม่ได้ออกแล้วนะคะนั่งมาอัด แนวทางนะคะมาลงแนวทางตั้งแต่ตี 4นะคะตี 4:30ตอนนี้ก็6 โมงเช้าแล้วนะคะก็คงจะเตรียมตัวไปทำงานแล้วนะคะใส่ชุดออกกำลังกายอยู่นะพี่น้องใส่เฉยๆคงจะผอมแน่ๆเลย มี9นะคะมี0มี4นะคะมี3มี8เนาะแล้วก็มี6นะ สำหรับเด่นนะคะน้องสาวโซ่ให้เด่น3กับ9เอ๊ะทำไมเด่น3 9ตัวเดิมอีกแล้วนะคะอย่าลืม3 6 3 9นะคะ รอบก่อนก็เด่น3กับเด่น9เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวมาเจาะ3กันนะคะรอบนี้มี30นะคะ3003นะคะ3443นะคะ3883สำหรับเด่น9นะคะ6ก็เด่นนะพี่น้อง ขอให้มาตรงๆละกันเนาะ9009นะคะ9449 9889นะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น4664นะคะ6006นะคะตัวกลับละกันนะคะ43เดี๋ยวน้องสาวโซ่43 48 48 84นะคะลืม48 6886นะคะ ลืมคู่หนึ่งนะคะโอ้โหลืม69ได้ยังไงนะคะลืม69ได้ยังไงมัวแต่แปลงร่างอยู่นะคะ อันนี้ไม่ต้องแปลงแล้วนะ90 60 94 46 98 68ไม่ต้องแปลงร่างแล้วนะคะแปลงร่างให้หมดแล้วนะคะ ลืม69แปลงร่างจนลืม69นะคะแถมไปเลยคู่หนึ่งนะคะ ลืมได้ยังไง แหมนะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะมี00นะคะ รอบก่อนมาแล้วนะเบิ้ล0099นะคะ33เนาะ88นะคะ แม่66ก็มีนะคะเงินลาย สำหรับ 3 ตัวนะคะเผื่อใครอยากตามเนาะ3ตัวก็จะมี 943 นะคะ 943 368 นะคะ 909 นะคะ แล้วก็จะเป็น 900 นะคะเผื่อใครชอบ 3 ตัวนะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะ 3 ตัวก็เข้ายากอีกแล้วนะคะ ให้ไปนะคะ ตัวเลขที่น้องสาวโซ่ชอบก็จะเป็น 3003 9449 6886 นะคะ 69 ด้วยนะคะ ชอบเลยนะคะ 1 2 3 4 อีกคู่หนึ่งนะคะ อีกคู่หนึ่งคือ 3639 นะคะ 46 ก็ชอบอ่ะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นตะไคร้ให้กับน้องสาวโซ่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า